ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เพื่อช่อง Moto FOGAS อยู่เช่นเคยนะคลิปนี้นะครับเราอยู่ในแอปคาสิโนนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนนะครับทำการถอนนะทุกคนเข้า True Money โดยตรงนะทุกคนตัวนี้สำหรับคนที่สนใจนะใต้ล่างคลิปมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดฟรีเลยนะครับถ้าใครอยากเล่นนะทุกคนให้เพื่อนกดที่โปรโมชั่นนะครับกดเข้าไปเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับมันจะมีรหัสให้เรากรอกนะครับให้เพื่อนกรอกตามนี้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับมันจะขึ้นแบบนี้นะทุกคนถ้า เพื่อนๆชวนเพื่อนนะครับคุณก็จะได้รับนะทุกคน คุณก็จะได้รับ True Money 50 บาทไปฟรีๆเลยนะตรงนี้แต่ถ้าคุณไม่กรอกรหัสตามนี้นะครับคุณก็จะไม่สามารถ เปิดภารกิจตัวนี้ได้นะครับหรือไม่สามารถทำภารกิจตัวนี้ได้นะครับตรงนี้โอเคเดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนเพื่อนถอนนะทุกคนสำหรับคนที่มีคูปองเยอะๆนะครับตอนนี้ผมมีคูปองอยู่ 73,389 คูปองนะตรงนี้ วิธีการแรกนะครับให้เพื่อนๆกดที่ ร้านแลกรางวัลนะครับกดเข้าไปเลยนะครับหลังจากนั้นนะทุกคนหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนกดที่คำอธิบายนะครับตรงนี้กดเข้าไปดูก่อนนะทุกคนตรงนี้สำหรับคนที่ ยังไม่เป็น VIP นะครับคุณก็จะสามารถถอนได้50 บาทนะทุกคนต่อวันนะทุกคนได้วันละ1ครั้งนะทุกคนจะใช้ คูปองนะครับคือ 14,000 นะทุกคน 14,000 นะครับตรงนี้ ส่วนที่เห็นคงเหลือด้านบนนะครับมันจะเป็นการบัตรหรือบัตรคงเหลือนะทุกคนตรงนี้มันจะรีเซ็ตทุก 12 นาฬิกาของทุกวันนะครับตรงนี้ ตอนนี้ผมมี point อยู่ 73,000 นะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาแลก300นะทุกคนตอนนี้ผม VIP 3 นะทุกคน VIP 3 นะครับเพื่อนๆก็สามารถ แลกได้ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็สามารถกดดูคำอธิบายนะครับตรงนี้ สำหรับคนที่เป็น VIP นะครับถ้าเป็น VIP สูงสุดนะครับก็จะเป็นการแลกนะทุกคนสูงสุด วันละ5ครั้งนะทุกคนไม่จำกัดเลยนะครับตรงนี้ไม่จำกัดราคาบัตรนะตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มถอนกันเลยนะตรงนี้ กดที่ถอนเลยนะครับทุกคนกดที่ถอนเลยสำหรับคนที่มี คูปองเยอะๆนะครับตรงนี้กดที่คูปองเลยนะครับหลังจากนั้นกดตกลงนะครับคุณก็จะได้รับนะทุกคนคุณ ก็จะได้รับคูปองนะครับ300 บาทนะทุกคนจากนั้นกดที่รับนะครับมันจะอยู่ใน กล่องข้อความนะครับหรือกล่องไปรษณีย์ของเรานะทุกคนตัวนี้หรือกล่องจดหมายนั่นเองนะครับกดเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเราทำการกดแสดงนะครับ มันจะแสดงรหัสนะทุกคนแสดงรหัสของเราขึ้นมานะครับ ให้เราทำการกรอกนะครับ กดแสดงเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้เราสามารถกรอกได้1ครั้งนะทุกคนกรอกได้1ครั้งนะครับ ก็จะเป็น PIN นะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่ระบบ True Money กัน เดี๋ยวจะมาทำการแลกเลยนะครับ หลังจากที่เรานะครับทำการกดเข้ามาในแอป True Money เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ให้เรากดที่เติมเงิน เข้าบัญชีนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนกดที่ บัตรเติมเงิน True Money นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราคัดลอกนะทุกคน เป็นรหัสบัตร14หลักนะทุกคนกดเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการกดตกลงนะครับ ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ตัวนี้จะเป็นค่าธรรมเนียม 75 บาทนะครับ ทุกคนสำหรับคนที่เติมเข้า True Money นะครับ โอเค คลิปนี้ก็มาแนะนำนะครับสำหรับคนที่สนใจนะ ว่าแอปนี้สามารถถอนได้จริงนะครับ ใต้ล่างคลิปมีลิ้งค์ให้ดาวน์โหลดฟรีเลยนะครับ และ เพื่อนๆสามารถชวนเพื่อนได้นะครับ เพื่อรับตรงนี้นะทุกคน โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ หรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ